สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะ
วันนี้เรามีเมนูอะไรวันนี้
น้ำตก น้ำตกหมูอุดอุด
นี่น้ำตกหมูนะครับ
เดี๋ยว
นี่
สงสารสงสารอันนี้ซอยหมูเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มี
พ่อใหญ่สู้ก่อนเลย
มีอะไรบ้างอะ เครื่องปรุงวันนี้ใส่ชูรสนะครับผมนี่นะ
รส ครับผม อันนี้นิดหน่อยนิดหน่อยอย่าใส่เยอะ
อะไรครับนี่อะไรอะไร
อ่าผงปรุงรส
นี่
หน่อยเดียวครับอย่าใส่เยอะ
ครับอ่ะมาดูครับดูใกล้ๆเลยครับผม
เดี๋ยวมันจะเค็ม
อ่าใส่ผงปรุงรสนะครับ
นิดหน่อยครับ แต่งกลิ่นนิดนึงนำรสชาติ
อืม
แล้วก็
แล้วก็มีอะไรข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วใส่ไปเลยหมดเลย
นี่ฮะ ข้าวคั่วดะทองบัดนี้อ่านี่เดี๋ยวใส่หมดเลยนะครับผม
หมดเลยหมดแล้ว หมดเลยไม่เกี่ยว
นี่มีเท่าไรใส่ให้หมด
ใส่ใส่ให้หมดครับผม
ใส่น้อยอร่อยน้อยครับใส่มากอร่อยมาก
ครับใส่น้อยอร่อยมากครับผมแล้วก็ พริกผง
อ่ะ พริกผงบานนี้อ่ะน้ำพริกผงพริกผงครับผมนี่
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป
ใส่เยอะไหม
แค่นี้ก่อนครับเพราะว่า
แค่นี้เนาะ
เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปเพราะว่าเรา จะทำไว้ใส่บาตรตอนเช้านะครับ
อ๋อโอเค
ผมแล้วก็ หอมแดงใส่ไปเลย
มีอะไรครับผมอ่ามีหอมแดงครับผมอ่าใส่เข้าไปเลยครับผม
หอมแดง หอมแดงใส่ไปก่อนเลย หอมแดงใส่ไปก่อนเลยครับผม
อ่า ทีนี้มีอะไรอีก
ก็ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปเลยครับผม
ใบมะกรูด
มะกรูด แล้วก็
อุติสเนี่ย
ยัดบีบมะนาวครับผม
จุกโรยบาทอ่ะมะนาวครับผมบีบมะนาวลงไป
มะนาวลงไปก่อน
ครับใช้มะนาวกี่ลูกครับนี่
มะนาวแล้วแต่ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะ
อืม
ถ้าแล้วแต่ตามความชอบครับ
ครับผม
นี่เราใส่แค่แบบเอารสชาติแบบ
อ่ะ
กลางๆก่อน
นี่นะครับ
คลุกก่อนครับผม
อ่ะคลุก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 ครับ
ก่อน เราอย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะครับเพราะว่าตอนย่างหมูก็หมักน้ำปลานิดหนึ่งแล้ว
อ่ะ
เพื่อให้เนื้อมันนุ่มหมักน้ำปลาย่าง
เดี๋ยวมันนุ่มนิดหนึ่งเนาะ
ครับหมักหมักน้ำปลาย่างไม่ต้องใส่อะไรครับใส่แต่น้ำปลาพอ
โอเค อื
ตอนเราหมักทิ้งไว้สักพักแล้วก็เอาไปย่างเนื้อมันจะได้นุ่ม
ม มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับทุกคนนี่
อืม
เออ
เนื้อนุ่มเด้งๆครับผม
แซ่บๆอีกแล้ววันนี้แซ่บๆอีกแล้วครอบครัววันนี้คนเดิมครับผมน้องเขยสุดหล่อ
ครับผม
นะครับวันนี้เขา
น้ำตกน้ำตกหมู
เอ่อจะทำน้ำตกหมูให้กินนะครับนี่ผู้เชี่ยวชาญกับเรื่องของการทำกับข้าวครับผม
เดี๋ยวเรา นี้เราก็จะทำการ
นี่ อยากกินเมนูไหนบอกได้เลยครับผม
ชิมก่อน เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าพอดียัง
นี่นะครับเดี๋ยวชิมดูก่อน เป็นไงบ้างแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บบอ
ครับเดี๋ยวเพิ่ม
อืมเยี่ยม
มะนาวกับน้ำปลานิดนึง
อ่าโอเค อ่ะมีมะนาวครับผมอ่ะบีบมะนาวใส่ลงไป
ใส่ไปเลย
แล้วก็
น้ำปลาอีก
มะนาวอีกนะครับยังไม่เปรี้ยวพอนะครับ
นิดหน่อยสองขีดพอก็น้ำปลานิดนึง
อืม น้ำปลาอีกนิดนึงครับผมอ่าน้ำปลาครับผมเหยาะน้ำปลาลงไปครับผมนี่
น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะครับ โอเคครับ
จะได้เห็นหน้าคนแบบทำกับข้าวเลยนะครับนี่คนหล่อนะครับผม
หน้ามัน
หน้ามันนะ
หน้ามัน
<laughs> หน้ามัน
หน้ามันหน้าผมครับมันมัน
นี่นะ มุกคลันนะนี่
มุกคลัน
อืม อ่ะดูต่อครับผม นี่ดูต่อ อ่า แล้วก็
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะชิมอีกรอบหนึ่งว่าแซ่บบอ อ่าแซ่บไหมเจ๋วเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวเลย ครับ
อ่า ใส่อะไรอีกครับผม
มีพริกซอย
อ๋อใส่พริกเลยเนาะ
พริกซอย
อืม
แล้วก็ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลย
ต้นหอมผักชีครับใส่พริกซอยกับต้นหอมผักชี
ใส่ลงไปเลยครับ
อืม นี่นะครับผม ต้องใส่เยอะๆนะครับนี่นะครับมันจะได้แซ่บๆนะครับผม
ใส่ผัก
จะได้อร่อย นี่นะครับ
แล้วครับผมเราคลุกอีกรอบหนึ่ง
อ่า คลุกคลุกคลุก อ่าคลุกให้
โคเลโคเลป่ะ
อ่า คลุกคลุกให้เข้ากันนะครับผมหรือว่าเรียกว่าโคเลโคเลก็ได้ครับผม
ครับผม
อ่าคลุกให้เข้ากัน
อ้าวโอเคครับผมเรียบร้อย
อ่า นี่นะครับผม
พร้อมจัดจาน
แซ่บๆนะ แล้วก็อ่านี่นะครับดูใกล้ๆนะครับผมนี่นี่นี่ซูมใกล้ๆเลยครับผมนี่โอเค อืมเรียบร้อยนะครับเมนูอีกหนึ่งเมนูวันนี้นะครับผม มีผักอะไรบ้างครับผมอ่าเราวันนี้เรามากินกับผักอะไรครับผม
วันนี้มี อ่าผักกาดแก้วครับ
อันนี้อะไรนะ
ผักสลัดสลัดแก้วผักกาดแก้วเขาเรียกไม่รู้เขาเรียกอะไรครับแต่ว่าผักกาดผักกาดแก้วหรือเปล่าหรือสลัดแก้วไม่รู้
ผักกาดไหม ผักกาดแก้ว ไม่รู้เหมือนกันนะอ่าอ่าแล้วก็มีอะไรอีกครับมีต้นหอมผักชีไหม
ครับผม มีแค่นี้ครับ ก็มีพวกต้นหอมชีครับผมอันนี้ครับบักหอมปีครับ
อ่า อืม
ไม่ใช่จีน
สักจีร อ่าโอเคตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวแป๊บเติมพลังคนก่อน
โอเค อ่าโอเคครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับผมบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่า